สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ เอฟ ซี สองสาวหนุ่ยเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี พ่อใหญ่จัดเปิด เปิดคลิปมื้อนี้มานะคะพ่อใหญ่แล้วก็หิวเข่าวค่ะ ใช้แก้วนะครับ ใช้แก้วนะครับ
นี่ค่ะกินค่ะ
ห้าม ทำอะไรวันนี้
กินข้าวกับกับไข่ดาวกินข้าวกับกับแกงจืดค่ะ
ในแกงจืด มาข่าทำไม เป็นผู้ชายให้พูดครับ ไม่ ถ้าข่านะคือพี่อิงพูด เข้าใจไหมลูก
มือมึงคืออะไร
ค่ะ จะต้องพูดว่าอะไร ครับ
ครับ
เออ กินข้าวครับ วันนี้ต้องช่วยกันทำงาน โอเคไหม วันนี้แม่จะให้ช่วยกันเสียบมัน โอเคไหม
เออ
ค่าจ้างคือลูกอมคนละเม็ด โอเคไหม
รวมมารวมมานี่เลย
โอ้ยเศร้าหวอเถาะมันยาว ไปค่ะ นี่ปัจจัยจะข้าวกับไข่
ไข่ดา
ดา
ว
วเยอะกินแล้วแข็งแรงไหมอีกามนั่นน่ะเอ๊ะเอ๊ะกูว่าจะขี้เกียจ <laughs> กามเพิ่นเนี่ยใหญ่จะสัตว์ปากแปรเอ้ย <laughs> ปากแปรเอากินไป
ก็จีเก้า
อะไรอ่ะ
เก็บผักไว้ที่ละ
อืมกินเป็นนะมึงไงมึงหมา คือกินเป็นแท้ไข่กินแต่ไข่แดง กินไข่ขาวน้ำ
ไหน
ไข่ขาวก็คือไข่อีกไข่หนึ่งนั่นบ่แม่นไข่แดงนั่น นี่เขาเอิ้นไข่ขาวนี่ ไข่ขาวนี่กินเอาแน่เอาแน่ครับ
เอ๊ะเจ้ากินผักมันก็จะแข็งแรง
เออ แม่นอยู่ ที่แล้วก็สิแข็งแรงก็สิเรียนหนังสือเก่งนำท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นำแม่นบ่กินเม็ดข้าวหลายๆนำมันเป็นคาร์โบไฮเดรตสิได้ใหญ่ร่างกายบึกบึนเดี๋ยวสิส่งออกไปอยู่พู้นล่ะ
ยังไม่เอานะ
หาไปอยู่ต่างประเทศพู้นไปบ่ต้องมาอยู่กับแม่ดอก
อยู่ไปได้ไกล
สิไปอยู่กับไผนั่นเฮียจ้อย
ได้กินข้าวกับกัดกับกินกินกับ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 อะไรมันก็ทุกอย่างเลยเลยครับวันนี้จะมามาเกมนี้ดูครับ นี่ครับ
เคี้ยวแล้วกินดีๆ อย่าเล่น
อืม
ได้ช่วยกันทำงาน
อืม
ข้าวนี่มันอร่อยสุดยอดไหม <coughs> ข้าวอร่อยสุดยอดไหมลูกพี่
อะไรกันลูกพี่
นี้ทำอะไรหลายอย่างเลยนะ บุญบั้งไฟก็มีนะ
ลูกไฟอยู่นะ
อยู่นู่นอยู่อำเภอนู่น อยู่ตลาดนู่น แล้วไปไหนมาไปเต้นรถแห่มาหรือเปล่าเราอ่ะ
เอ้ยจะไหนจะไหนไม่อืมไม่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 เพียงอยากไปยังไงเพียงก็นั่งกันกับแกแหละ
ใช่ กินใกล้จะหมดได้ยัง กดปิด
นะครับ
อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ เสียบอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เสียบมัน อากาศก็ค่อนข้างร้อนเด้อค่ะ หม่องนี้เป็นหม่องที่หนุ่ยลงทุนเองเด้อค่ะ ตัวนี้ ความหมายก็คือว่าบ่ได้ว่าเฮ็ดนำกันกับยายเด้อค่ะ ยายยกให้ว่าให้ลองเฮ็ดเองมึง ปกติก็รับจ้างแต่ตา เฮ็ดแต่ให้กับตาเด้อค่ะ หรือบ่ก็เฮ็ดให้แต่กับยาย ตัวนี้เราลองให้ปลูกเองมึง รถเพิ่นมาไถให้วังคืนค่ะ มาคูแป้งให้วังคืนดึกๆ อ่า งานรถเพิ่นค่อนข้างหลายเด้อค่ะ แล้วลองเฮ็ดมึงค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเสียบซอยกันกับมุมกับซุมหมู่เด็กน้อย ซุมหมู่น้องอิงเด้อค่ะ เลี้ยงไว้เดี๋ยวสิมีมือเสียบมาเสียบให้เด้อค่ะ อันนี้เฮาแช่น้ำยาแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ แช่น้ำยาเร่งราก คลิปนี้ก็บ่ยาวดอกพี่น้อง ถ่ายให้มึงนิดๆหน่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ก็แล้วไปแล้วหนึ่งงานเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปซอย ขอเสียบมันอีกของพี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ